สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามวันนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมภูบุตรงามแรงพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่บ้านสว่างวัวงาม พาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านน้องแกนะพี่น้องเนาะ ตอนเย็นๆพี่น้องแรงวันที่3 มกราคม 2567 วันแรกของการเปิดตลาดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดย่ามแรงนะพี่น้องเนาะให้นายฮ้อยเพิ่นซื้อขายกันหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวที่สนใจมาซื้อมาขายกันเขามาเบิ่งมาชมมาซื้อไปขายเพิ่นเปิดให้แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ออกไปข้างนอกแล้วพี่น้องเนาะทางนอกนี่มื้อนี้มื้ออื่นพี่น้องเพิ่นเปิดเป็นทางการ วันเสาร์เพิ่นเปิดเป็นทางการ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีการซื้อขายกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะปะปายเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศในห้อยในห้างมาเลาะชม มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ประมาณนี้เพิ่นก็มาเบิ่งมาชมเพื่อจะซื้อกันต่อยอดกันแหละพี่น้องเนาะมีทั้งงัวทั้งควาย แต่ว่างัวอาจจะหลายกว่าควายเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นกำลังมาเบิ่งมาชมกัน เพิ่นกำลังมาต่อรองกันพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ เพิ่นต่อรองกันนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเพิ่นมาจากไสนอนเนาะ เป็นงัวเนื้อแหละพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นงัวเนื้อ เป็นงัวเนื้อ มาสอบถามในหอยเพิ่น เป็นงัวเนื้อ เนาะ สวัสดีครับมาแต่ไสนอครับผม
มาแต่พ้นท้องหมดแล้วครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะได้มาจากโตครับมื้อนี้
ว่าสองสามตัวนี่แหละครับ
ว่าโอ้ท่านได้ขายแล้วบ่ครับ
นั่นได้ขายตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ตัวเถิกเพิ่นให้เท่าไหร่
ก็ได้4,500 หมื่นเนี่ย
14,500โอ้เพิ่นกำลังต่อรองเนาะ14,500เพิ่นกำลังต่อรองว่าตัวบักใหญ่เด้พี่น้อง <laughs> เปิดศักราชปีใหม่มาราคางัวพี่น้องเพิ่นให้14,500บาทคูตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ต่อรองกัน14,500ตัวแม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด26,000ครับ
26,000ตัวแม่นี่พี่น้องแม่แยกลูกมา แม่แยกลูกบ่ทันผสมเนาะครับเนาะ บ่ทันผสมเพิ่นมาขายตีเป็นราคาเนื้อเนาะเป็นงัวเนื้อไปได้พี่น้อง26,000เพิ่นเปิดไว้ตัวแม่นี่พี่น้องเนาะต่อได้นิดหน่อยตัวนี้ก็แม่นบ่ครับนี่ โอ้ตัวนี้บ่แม่น นี่คือราคางัวเปิดศักราชมา กลุ่มนี้ของผู้ใดเนาะเฮือนในหอยนี่กลุ่มนี้โอ้เพิ่นผูกไว้เนาะ กลุ่มนี้ก็มีพี่น้องนี่แม่ลูก ลูกแม่ของในหอยใดเนาะนี่พี่น้องเพิ่นผูกไว้นี่มีอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะงัวควายนี่มื้อเช้าเต็มเลยพี่น้องแถวนี้แน่นเต็มนี่ ในหอยในห่างเพิ่นเอามามีทั้งงัวทั้งควายเพิ่นเอามาก่อนซื้อขายกันแล้วก็มีเลยพี่น้องซื้อขายกันแล้วก็มีโอ้ซาโลเดนของผู้ใดนอนนี่พี่น้องนี่ซาโลเดเนาะ นี่แม่ลูกตัวนี้น่าสนใจลูกสอง แม่หนึ่งตัวนี้พี่น้องเนาะน่าสนใจเดี๋ยวมา สอบถามเพิ่นของในหอยใดเนาะนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่งามงามนี่ ลูกแดงจึงครึ่งสองตัวแม่ตัวเดียวนี่พี่น้องนี่ ของในหอยใดเนาะนี่เนาะ งามอยู่ ของในห้อยบ่ครับสวัสดีครับ แม่ลูกกันตัวใดแม่ลูกตัวใด
ลูกมันตัวน้อยครับ
โอ้ลูกตัวหน่อยเนาะตัวนี้สาวหน่อยเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้สาว
ตัวนี้สาวหน่อยมันของกัน <laughs> อีละมันของกัน อ่ะโคมนั่นเปิดทางไหนแม่ลูก
26,500ครับ
26,500แม่ลูกลูกแม่ลูกแดงจึ้งครึ่งเด้อพี่น้องนะแม่นบ้านเฮาแต่ว่าลูกแดงครับนี่แม่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่26,500เลยพี่น้องราคางัวเปิดศักราชใหม่มาพี่น้อง2568ราคางัวก็ยังพอซื้อไปเลี้ยงเนาะพอซื้อไปเลี้ยงแม่ลูกแม่สาวน้อยเท่าไหร่
แม่สาวน้อย14,500ครับ
14,500แม่สาวน้อยตัวนี้พี่น้องนี่แม่สาวน้อยก็งามงามพี่น้องตอนแรกว่าแม่นลูกสองแต่ว่างามมันคือกันสองตัวนี้นี่ลูกสาวนี่ สาวน้อยนี่14,500เด้อพี่น้องนี่แม่สาวน้อยตัวนี้นี่ สูงสูงเป็นตาซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องแดงจึ้งครึ่งคือกันงามคือกันลูกสาวตัวนั้นงามพี่น้องนะลูกสาวตัวนั้น26,500เพิ่นผูกไว้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้เพิ่นว่ามันของกันจังน้อยได้มาเท่านี้บ่ โอ้ตอนนั้นเท่าไหร่นั่น
ตัวนั้นก็26,500ครับ
โอ้26,500โคมนี่พี่น้องโคมนี่26,500ลูกผูเด้พี่น้องนี่ตัวนี้ลูกผูนี่26,000แม่สดๆพี่น้องแม่หัวตาลูกแรก แม่ลูกแรกอยู่เด้พี่น้องนี่แม่ลูกแรกเนี่ยกำลังกินนมอยู่ แม่ลูกแรก26,500เด้พี่น้องตัวนี้เพิ่นมาจากบันเชือกหนาค่ายบันเชือกนี่เนี่ยลูกชายหน่อยๆงามพี่น้อง ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ลูกชายงามพี่น้องอุ้ยลูกชายแข้งขามาโพดพี่น้องแข้งขาโพดนี่แม่เพิ่นสดๆอยู่อ้าวมีเบิดแล้วบ่ แม่เนื้อแม่นอยู่บ่
บ่ครับผมเพิ่นครับ
โอ้บ่แม่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213พี่น้องเพิ่นมาจากยโสธรเฮานาค่ายบันเชือกตัวนี้26,500กับโคมนั่นเท่ากันเนาะโคมนั่นเท่ากันตัวแม่สาวน้อยเจ้า14,500เพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้องผู้ใดอยากเอางัวไปเลี้ยงน่าสนใจเลยพี่น้อง สองโคมแล้วก็หนึ่งตัวแม่สาวน้อยขอบคุณหลายๆมันครับผมครับ เป็นจังไดราคางัวปีใหม่มาคือเก่าอยู่บ่
นี่เดี๋ยวบ่รู้ครับ
โอ้โอ้เนาะปีใหม่หัวตามาเพิ่นก็ในห้อยเพิ่นก็บ่นี่มาสอบถามในห้อยเพิ่นได้มาจังไดเนาะ ได้มาอยู่บ่ครับมื้อนี้ ได้มาอยู่บ่นี่บ่โอ้นี่สายเหนือเนาะครับเนาะเปิดไร่ละจังไดครับ
เปิดร้านละ40,000
ไร่ละ40,000เนาะตั้นตันนี่ตั้นตันไร่ละ40,000เพิ่นได้มาพี่น้องสายเหนือ คำว่าสายเหนือนี่คือแม่เคยมีลูกแล้วลางเทื่อมาผสมกับบ่ติดกับอ้วนเพิ่นเลี้ยงเป็นสายเหนือมานี่พี่น้องเป็นตีเป็นสายเหนือเลี้ยงจังไดมาอ้วนแท้เนาะ อ้วนไปตายตัวละ4เด้พี่น้องนี่เขาเอิ้นว่างัวหมันล่ะเนาะงัวหมันงัวหมัน ไร่ละ40,000เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเพิ่นว่า
ต่อรองเลยล่ะ
ต่อรอง แนวโน้มเป็นจังไดปีใหม่มาราคางัวหรือคือเก่าอยู่
คือ
คือเก่าซ้ำเก่าแล้วเนาะผู้ซื้อคือเก่าเฮาไปซื้อคือเก่าโอ้ผู้ซื้อกับผู้เก่าว่าซั่น โอ้เปลี่ยนแต่พ่อสอใหม่
คนกับคนผู้เก่ามาขาย
เฮ็ดจังไดมันสิขึ้นหรือผู้เลี้ยงงัวเฮา
ผู้ซื้อผู้เก่านี่แหละ
บ่ขึ้นบ่หยังแล้วครับสิอยู่ซ้ำ
มันประมาณมันอยู่โตแล้วแม่นบ่มันอยู่โตแล้วพี่น้องมันอยู่โคงตีก็ถือว่าพอไปพอมา
ผู้ไปซื้อมาหลายก็ขายบ่ได้ก็ถอยลงซื้อลงมาอีก
เนาะ โอ้สมมุติว่าเฮาเป็นในห้อยในห้างก็พอไปพอมาอยู่แม่นบ่ครับนี่ก็พอไปพอมาเนาะ
บ่เขาก็ไปเรียกเอาซะละ
โอ้ไปเลือกเอาพอได้เนาะ
บ่ถือตาเขาก็บ่เอาเด้ แม่น
บ่ถือตาเฮาก็บ่เอา
บ่ถือตาบ่
คันเอามาเพียงเฮาก็ยากเฮาเนาะอันนี้คือในห้อยเพิ่นเว้ามาคันผู้เลี้ยงล่ะเฮ็ดจังได๋สิได้
บ่ได้
ผู้ได้
ครับเพราะขายแต่ลูก
โอ้ขายให้ลูกเอาเนาะ
ครับ
กำไรมันคือลูกโอ้น่ะเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเฮาบ่ต้องไปว่าซื้อไปล่ะสิได้กำไรไปเลี้ยง
โอ้ยบ่เด้
ขอให้ได้ลูกมันนั่นคือ อันนี้พี่น้องมีประมาณนี้ กะคงเสียไว้แค่นี้ก่อนได้เปิดอยู่2คม แล้วก็สอบถามราคาที่เพิ่นขายไปแล้วคือผู้น้อยเพิ่นขายไป 14,500 แล้วก็ตัวนี้ก็ 14,500 ตัวแม่สาวนี่ก็ผู้ใดสนใจอยากเอาขอเขาฟาร์มก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่นายฮ้อยเพิ่นฝากไว้เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันหน่อยมีบ่หลายเหมือนนี้พี่น้องเปิดสักราชมามีประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับตลาดนัดบ้านหนองแกนี่ยังว่างอยู่นะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามได้มีโอกาสแวะมาก็เลยแวะเข้ามาพี่น้องเนาะแวะเข้ามาถ่ายทำพี่น้องรับชมกันขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่ 2568เนาะพี่น้องเนาะก็ให้ร่ำรวยรวยทุกคู่ทุกคนมันๆกันทุกคู่ทุกคนครับสวัสดีครับ